อันนั้นถั่วกินที่เราออนไลน์ครับ ผมมาแวะกินข้าวที่ แถวหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะฮะ ข้างหลังสวยมากเลยเป็นแม่น้ำแม่น้ำอะไรนะ ผมลืมชื่อ เป็นแม่อันนี้แม่น้ำอะไรนะข้างหลัง
ไม่นะ
มา
เขาเรียกไอว่ายครับ
ยง
ฮะ
ไอว่ายครับ
ไอไว้นะมากับน้องคนนี้ครับ มาด้วยกันสองคนกำลังจะแนะนำอาหารของกะเหรี่ยงนี่คือแกง
ยง
อะไร
นี่กระต่ายครับ
กระต่ายอ่ะ มีกระต่ายป่าอ่ะกระต่ายหนึ่ง
ครับ
มี
เอามาแต่พูด
กระต่ายแล้วมีอะไรไหมอันนี้คือ
เดินป่า
แมวป่า <laughs> เหมือนเสือโหกลิ่นแรงมากเลย กลิ่นแรงมากไม่กล้ากินครับเป็นแมวป่า เอากระต่ายมาลองครับกระต่าย แล้วนี่อะไรเนี่ย
เออยากคือสอง
อ่ะกระต่าย
พอชิคา
นี่แปลก
ให้มาชิคา
มีอย่างอื่นนะของป่านี่อะไร
น่าพอชิคา
ดูอ่ะไม่เป็นไรมีแมวป่ากระต่ายป่าผมดู
เอามาต่อ
ตอนเช้าชิคา
ได้ก่อน นี่คืออะไรเก้งป่ะ
เอามาต่อ
มาเจ็คลิซ่า
ไม่ใช่ นี่คือเครื่องนางไก่
เจตนี่
อ่ะไม่เอา
เอา
กินแล้วกินทุกวัน
เอา
ข้างล่างอะไร
มาซักลิซ่า
อันนี้กวาง
กวาง กวางเหรอ กวางมา
ช้าช้ากวางคนละ
งู
มาช้าทำคนละเก่งอ่ะ
กวาง
กวาง
เมียวชิคา
คืออะไร
เมียวชิคาฮะ
อันนี้ลี
ฮะลิง
ลี
อันนี้ข้าม
ข้างอ๋อข้าง
อันนี้กระจง
อ๋อกระจงไม่ใช่อ๋อนี่คือกระจงไม่ใช่กระต่ายกระจงให้ดูเปิดปนี้เลย
ฮะ กระจง อันนี้ข้า
นี่ลิงนะ อ๋อข้างข้าง
ข้าขี้ข้า
ข้างอันนี้
อันนี้เลียผา
อ๋อเลียงผาเอ้าเอาเลียงผา
หมอไม่เยอะหมอด้วยปะ
เลียงออกพูดไทยได้เหรอ
พูดไทยไม่ได้ หน่อยเดียว
อันนี้แมวอันไหนแมวแมวป่า
อันนี้เหรอ
แมวหรือเสือ
อ๋ออันนี้หมูป่า
เอาหมูป่าเอาหมูป่า
หน่อยเดียว
ใกล้จะหมดแล้ว
เอาเปิดก่อน
ไปไป
ไปเลย
อันนี้อะไร
อันนี้อีเห
อีเห็นไม่ใช่แมวป่าอีเห็นกลิ่นมันแรงมากไม่เอาอีเห็นเหม็นมากเลย
เมื่อกี้เขาบอกเมีย
หมดยัง เหรออันนี้
ตอโจ
รถยนต์
อ๋อนี่อะไร
ตอโจอันนี้อ๋ออันนี้ไก่
ไม่เอาไก่กินทุกวัน
ไม่เอา
<laughs> หมดแล้วใช่ป่ะ โอเค ก็คือเอา หมูป่า
หมูป่า
อันนี้คือ
มามาได้เหรอ มา
ดีมาเล่นเออดาโฮมาเลยโตเวซาไป ไงยตีเนี่ย
หมูป่า แล้วก็
เอามาได้
ได้
กวางหรือว่าอะไรนะเมื่อกี้บอกกระจงเหรอ
อันนี้ อันนี้ก็จม
อันนี้หมูป่าใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้
อันนี้เลียผ้า
เลียงผา
ปัชิค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรนะเมื่อกี้ที่พี่สั่ง
อันนี้ข้าม
มีค้างไม่เอา อันนี้มั้ง อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้กระจง
หมูป่า กระจง
กระจงหมูป่าแล้วก็เลียงผาสามอย่าง
อืม
โอเคครับดูบรรยากาศด้านในร้านนิดนึงเรากำลังมากินข้าวแกง
อันนี้อีเหียมอ๋อ
หมูป่า เห็นไหมเอาเหม็นนะกลิ่นแรง อันนู้นในกระทะอะไรนะ
อันนี้หมูป่า
อ๋อเราอมหมูป่าเยอะนะนี่ครับมากินข้าวแกง ที่ด่านกะเลียงนะไม่ได้ด่านแถวๆกะเลียงหมู่บ้านกะเลียง ปกติผ่านอย่างเดียวไม่ค่อยได้กินเลย มีของ
จะมาจะถ่ายกันโฮมาชาติมาโฮมาตนอตลี
เป็น
คืออะไร
ตนอตลีละอาหาร
ร้านอาหาร
ร้านอาหารเขาตนตะลี
ลอตเตอรี่
จะใส่น้ำแม่เลย
ร้านชื่อร้านครับ
ชื่อร้านบอกเบอร์โทรเลยผมมาเที่ยวหลายรอบแล้วแต่ผมไม่รู้ไง แต่ว่าส่วนใหญ่ไป
ตนตะเลียวมูพนักบัตรไปเลยครับเอา
พ่นนะไปปีมาปีมา
เดี๋ยวไปเข้าเสร็จเดี๋ยวให้
โอเคเดี๋ยวไปลงในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเขาจะให้นะครับดูบรรยากาศหน้าร้านก่อน <laughs> ปกติมาไม่ค่อยได้กินไปแวะเต่าต้องนงนี่ครับเป็นร้านกะเหรี่ยงที่ก่อนถึงคือถ้าเลยกะเหรี่ยงร้านแรกมาจะเจอร้านนี้ จะถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูครับแล้วก็หน้าร้านให้ดูว่าบรรยากาศดีนะครับ ด้านหลังติดแม่น้ำ นี่แหละ นี่แหละ แล้วก็รถ10 ล้อรถอะไรแวะกินครับนี่ครับผมมานี่หน้าร้านเป็นแบบนี้นี่เอง นี่ชื่อหน้าร้านนี่โอ้มีน้ำตกด้วยเราก็นึกว่ามีน้ำตกนะ นี่คือข้อมูลใหม่นะคือปกติถ้าคนที่ขับรถมาเองอะได้กินแล้วก็ขับมารถโดยสารไม่ได้กินหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วขับไปกินเต่าต้องนง นี่ครับเราดูเส้นทางติดแม่น้ำวิวดีวิวดี นี่ครับติดแม่น้ำ ใครอยากกินสัตว์แปลกๆแต่ค่างผมไม่กินอุ้ยค่างนี่ก็เหมือนลิงอะไม่กินหรอก อะไรวะเนี่ย อ่ะกินข้าวกัน ชิม ต้องถามน้องว่ากินอะไรเรามัวแต่เลือกเราคนเดียว โอเค เนี่ย น้องจะกินอะไรป่ะน้องสั่งดิ น้องจะเอาอะไรเพิ่มมา กินด้วยกัน โอเคข้าวด้วย ทามิน ทามิน ทามินเยอะ ทามิน น้องจะกินอะไรจะกินข้าวกินอะไรไหมอยากกินอะไร สั่งมาเลย จะกินอะไรเพิ่มคือพี่เอาสามอย่างเนี่ยน้องจะกินอะไรเอามากินด้วยกันนี่นะมากินด้วยกันเลย
ได้ครับ
โอเค
กะปิ
กะปิโอเค กะปิ น้องจะกินลิงจะกินอะไรก็แล้วแต่จะค้างจะอะไรก็กินนะสั่งนะ <laughs> พี่ไม่สันทัด อันนี้คือหมูป่าผมชิมสักหนึ่งชิ้นนะว่าเป็นยังไง อืม ดี หมูป่าถือว่าดีมีข้าวโพดด้วย หมูป่าเหนียวดีใช้ได้ถือว่าอร่อยแต่ว่า คือ พริกแกงไม่จัดจ้านนะของกะเหรี่ยง มันมีกลิ่นหมูป่าติดจมูกเลย อันไหนกระจงวะ มีกระจง อันไหนกระจงวะเนี่ย โอ้โหนี่หอมมากเลยน่าจะเป็นกวาง อืม อันนี้เป็นกวางมั้ง หอม อืม เอาเลยอันนี้กระจงใช่ปะหอมมากเลย
กระจง
เออเนี่ย
จีเราแหละ
กระจง
กระจง
โอ้จงหอมมากเลย แล้วดูเลียงผา โอ้ยแกงเลียงผากระดูก ซัดซะ ซัดซะโอ้โหเลียงผานี่เครื่องในวะเนี่ย
เอาไปเลยครับ
อันนี้กระลอดง
กระลองดู
คืออะไร
กระลอดง
ผมไม่รู้คือตัวอะไร
ชอบกวางชอบกวางครับ
กระลอดง
กระลอกดง
เออมีไก่ไหม
อ๋อกระลอกดงกระลอกดง อ่ะลองมา อืม เลี้ยงผามันเป็นอะไรที่แปลกมาก มันเหมือนข้างในวัวเลย กลิ่นขึ้นจมูกเหมือนข้างในวัวแบบ มันขึ้นปื๊ดมาเหมือนข้างในวัวแต่มันขมๆหน่อยๆเหมือนใส่ขี้เลียงผาอ่อนๆสุดยอด กระรอกดง กระรอกดงนี่คือกระรอกนะที่วิ่งกระรอกดงไอ้กระรอกอ่ะผมก็ไม่เคยกินนะเนี่ยครั้งแรกเลยกระรอกดง เล็งส่วนไหนดีวะเนี่ยขอเป็นเนื้อแล้วกันไม่สันทัดนะครับ ถ้าผมใจถึงผมจะกินลิงอาจจะกินค่างให้ดูแต่ผมใจไม่ถึง แต่ถ้าคนที่ติดตามคลิปอันนั้นทัวร์มาคราวหน้าบอกอยากให้ผมกินค่างผมจะกินให้ดูแล้วขอคอมเมนต์ด้วยแล้วกันคลิปนี้ กระรอก กลิ่นมันแบบได้กลิ่นสาบแต่มันไม่ฉุนนะแบบมันพอได้อะ เหนียวมาก อะไรที่เหนียว ผมถูกใจเนี่ยสองอย่างเนี้ยคือ กระจง กับเลียงผากระจงเลียงผา อืม อืมกระดูกกระรอก ถึงไหนไม่เอาเนื้อสายอ่ะ น้ำพริกเขาจะเรียกว่ากะปินี่ครับหยวกกล้วย
အမွေရဲမှာ
หยวกกล้วย
အမွေရဲ
หยวกกล้วยนะกะปิ ชิม กะปิของกะเหรี่ยงน้ำพริกกะเหรี่ยง เผ็ดมากเลย ไม่มีกลิ่นกะปิเลยเผ็ด มันค่อนข้างเผ็ดๆอ่ะไม่คือเผ็ดจี๊ดเลยอ่ะคือไม่มีเค็มไม่มีเปรี้ยวไม่มีหวานอาจจะเค็มนิดหน่อยคือไม่มีเปรี้ยวไม่มีหวานเค็มเลยน้องกินเลย กินเลยพี่คุยอะไรกินมา
โอ้โอ้เมียที
นี่ครับมากับน้องมากันสองคนครับน้องตู้มาด้วยกัน อยู่หน้าด่านพุน้ำร้อนเหมือนกันก็คือวันนี้เพื่อนจอนนายไม่ว่าง ก็เลยมากันสองคนมาบอกขอกินอาหาร ป่าน้องบอกมา ที่ร้านนี้เลยร้านกะเหรี่ยงร้านนี้เลย นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยคนหลายคนคงไม่ได้ feel แบบผมอันนี้ผมได้อีกหนึ่ง feel นี่ครับ ลูกนอนบนขวดน้ำเนอะดูนี่ เด็กน้อยกะเหรี่ยงนอนอยู่เห็นปะมีขวดเป๊ปซี่หนุนหัวโอ้โหดู เออดีดีดีแล้วก็นี่เป็นร้านค้า กินกินครับ อ่ะนี่ครับเหมือนเครื่องในวัวเดะเลยแต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะมันคือแล้วก็เหมือนมีขี้วัว เอาอะไรมาสั่งเลยนะ โอ้โห นี่ครับ ผมอยากกินอาหารป่าน้องบอกมาร้านกะเหรี่ยงเลยฮะโอ้โหสุดยอด เลียงผาหอมมากๆเลย หอมจริงๆหอมยังกับข้างในเนื้อวัวแต่มันหอมแบบ ไม่แรงอะหอม อือหือ จ๋ามากๆเลย หมูป่านี่ชิดซ้ายเลยนะครับ
ชื่อร้านอ่ะพี่ ชื่อร้านชื่อตะนาวสี
ตะนาวสีนะแม่น้ำอะไรพี่
แม่น้ำตะนาวสีครับ
แม่น้ำตะนาวสีชื่อร้านตะนาวสี
ร้านอาหาร
มาเก็ตถ่ายหน้าร้านให้แล้ว คนไทยมาเที่ยวเยอะนะพี่นะแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้แวะนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้แวะผ่านเลย
คนไทยมากันเยอะ
แล้วผมมาหลายปีแล้วไอ้ยผมมานานแล้วมาหลายครั้งแล้วไงแต่ไม่ค่อยได้แวะ
ไม่ได้
ครั้งนี้ก็มาสองคนแวะเลย
ครับครับครับ
<laughs> แม่ชื่อร้านตะนาวสีนะติดกับแม่น้ำตะนาวสีเลยวิวตรงนี้ดีครับข้างหลังนี่เห็นแม่น้ำตะนาวสีเลย ปกติไปกินเต่าต้องนงก็อาหาร พม่าทวาแต่นี่อาหารกะเหรี่ยงแบบสุดยอดครับ ใครอยากกินลิงอยากกินข้าว นึกว่าแมวป่า ไม่กล้ากินแหละ เป็นอีเห็น อืมป่าชิดซ้ายอ่ะ กินกระจงไหมเอ้ยกินอีเห็นไหม จะกินอีเห็นไหม
ไม่เอา
สั่งได้นะแต่ต้องกินแต่พี่ไม่กินนะเพราะว่ากลิ่นมันแรงเหลือเกินเมื่อกี้
ไม่ได้หอ
อีเห็นกลิ่นแรงมากเลย เมื่อกี้นี้
ร้านนี้มีอาหารป่า
ครบเลยอาหารป่าจะกินตัวสั่งแล้ว เห็นนาทีนั้นแต่ไม่ได้แวะ ถ้าใครเช่ารถตู้มาเองอะแวะได้ แต่ถ้าสมมติว่าถ้ามาแบบโดยสารมาอย่างผมอะไม่ค่อยได้แวะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาไปแวะเต่าต้องนง หมู่บ้านเต่าต้องนง หอมมากเลยเนื้อหอมมากๆเลย เนื้อหอมนะ
ครับ
กระจงหอมมากเนื้อ
อร่อยด้วย อร่อยด้วย
ไม่ได้สนับสนุนให้กินนะเพราะว่าก็ทำแกงไปแล้วเราก็กินอร่อยอร่อยกระจงจะหอมอาจจะมีเบิ้ลกระจง อันนี้ก็อร่อย เลียงผา อย่า เห็นผมกินแล้วมาได้ครับร้านนี้โอ้โหอยากจะลองลิง อยากจะลอง อีเห็นเอาเลย สูตรของคนกะเหรี่ยงทำ แต่พริกนี้ไม่กินเลยชิดซ้ายขอเล็งสองอย่างเนี้ย กระรอก น้องจัดการวะเนื้อเหนียวมากเลยกระรอก
ตลอดเก้งกับกวางที่จะหมดไป
เหนียวไหม หรอเก้งกวางมันจะหมดไปเหรอ
ครับเก้งกวางที่จะหมดไปแล้วก็ตอนนี้มันก็เหลือหมูป่าอะไร
เออใช่ เก้งกับกวางหมดแบบแต่กระจงอร่อยเลยพี่นะ
ครับกระจงอร่อยครับ
กระจงอร่อย นี่ครับ คุยด้วยเรานี่คุยเขาได้หมดละ
นี่เราปลาแล้วแต่ละผม
ในไทยยังไม่ค่อยมีกิน ใครที่จะมากินมาเมืองกาญอะยังไม่มีแต่ถ้าเลยมาพุน้ำร้อนทำออเดอร์พาร์ท30 บาท เข้ามาหน่อยเดียวได้กินเลยครบเลยร้านนี้ เอาจากตู้มา เช่าตู้มาผมคิดว่าต่อรองราคาได้แล้วก็ลองคุยดู มากินอาหารป่านี้สุดยอดเลย ครบ
บางครั้งแต่ละแต่ละที่
ทุกตัวจะกินตัวอะไร
แล้วที่ไหนช่างยิงกันนี่ อันนี้มันมีแต่ที่
กระจงกระเลียงผ่านนี่สุดยอดแล้ว
เนื้อผา อาอีขาวเดี๋ยวมีหนัวจะไหนไม่จะ
เลี้ยงผ่าภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรพี่
ตาพระ
ตาพระ
ครับ
แล้ว
อาอีคาดีเลยเนี่ย
กระจงอะพี่
กระจงประเด
ประแดนี่ผมนี่นะครับรู้เรียนรู้หมูป่า
หมูป่าทอมี
ทอมี่ กระลอกนี่กระลอกเขาบอกพี่ว่ากระลอก
กระลอกดง
กระลอกดงคือ
ดาบอกโก
ตะบะโกนี่ ได้กินด้วยเรียนรู้ภาษา กะเหรี่ยงไปด้วยนะ พี่ของพี่เผ่าอะไรเคนยูไหม
ครับ
ของพี่เคนยูนะ
ครับ
เคนยูทางนี้เคนยูครับ คนนี้เป็นเคนยูหมดเลย
เอาข้าวพี่
ฮะ
ข้าว
อ๋อ เขาค่อยกินเลยต่อเลยเพิ่มตังค์แล้วเลย
พอครับ
นานๆแล้วเลยที พี่ได้กินอย่างนี้ที
กะปลีก็
พี่ปกติของพี่มีกระต่ายไหม
กระต่าย
หายากไหม
หายากครับกระต่าย
ต่ายหายาก อืม มันขาวอร่อยมาก มันผักกระจง พี่เอาเลี้ยงผ่าอัน เลี้ยงผ่าช่วย
เออ เลี้ยงผา อีขา มา คลิกคัดตะกุ ก็ตาไปอีกอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
เฮียเลี้ยงผ่านใช่ป่ะ
ก็เลี้ยงผ่าเนี่ยน้ำ
อีกขาแล้วเนี่ย
เออ เอาไว้ในเราไอ้คัน คนที่มา จากอิตาเลียแล้วส่วนมากคนอีสานก็ชอบกินกันนะ
อืม
ไอ้พวกเลี้ยงผ่าเฮียเลี้ยง
คนไทยก็ชอบกินนะครับไม่รู้พี่
ครับ
ผมอะเล็งมาหลายทีแล้วจะเข้าพอดีมารถโดยสารไงแวะไม่ได้ไงวันนี้มาสองคนแวะเลย
พอดีปีใหม่ด้วยคนเที่ยวหากันก็จะหยุดเที่ยวกัน
อืม
เลยอาหารมันจะขาด
อืม ไง
น้อย
ขาดนี่ก็หนักขาดนะพี่ก็บอกว่าอาหารขาดเล็กน้อย ผมบอกว่าปกติกินยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะ พี่ก็บอกว่าอาหารขาดเล็กน้อย นี่ขนาดขาดนะครับเลี้ยงผากระจง
ขาดเก้ง
เก้งกวางนะ
กวาง
หาเลยนะพี่เหรอในป่าเนี่ยหรอ
กับไก่ป่าด้วยตอนนี้
อ๋อนี่คือไก่ป่าไหมพี่เอามานี่ไก่ป่าด้วย
ไอ้นี่
ไก่บ้าน
ไม่มีไก่ป่าก็เอาไก่บ้านมาแทนครับ
อืมครับ อ่ะ นี่ครับผมสั่งเบิ้ลมาแล้วโอ้โหนานๆได้กิน ที โอ้ย ประเทศไทย
那个来可以นะแล้วเวียบัว
กินน้ำหมูป่อหรือยัง
เดินขี้รอ
ฮะ
อุพัด อามูราแต่ใช่อีกคือหรอ
USA เนี่ย
ก็ไปใช้กระไรที่หรอหนอ เป็นเรื่องแบบนี้หรอ
คลิปนี้ผมลืมหมูป่าเลย อะไรก็ไม่กระจงกับ ไอ้นี่อร่อยมากเลยเลียงผา โอเค คือที่เรากับอันนั้นทัวร์ เป็นคลิปวิดีโอในการมาเที่ยวทวายนะ ง่ายมากนะครับ
นี่แหละ
ให้ต่อทีมงานรถตู้พี่จอไนก็ได้นะมาถูกทุกร้านนะเพราะมันเป็นทางผ่านอยู่แล้ว
เดี๋ยวค่อยข้าหัวเอามา ตาพาตา
แต่ถ้าขับมาเองนะผมแนะนำนะจะไปทวายนะมันจะมีช่วงยากอยู่ช่วงหนึ่งไม่มีป้ายบอกระวังจะไปหลงนะครับ
ฮะ
มันจะเลี้ยวเข้าเตาตรงโหน่งเนี่ยมันจะงงอยู่ช่วงหนึ่งเดี๋ยวผิดนี่คือหลงกันนะแต่ไม่มีป้ายบอก
มีแค่ไหนว่าเราออกว่า
แต่มาลองดูให้ดีนะครับอ่ะ
ไป
แล้วก็ว่าควายงั้น